อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องเตรียมความพร้อมกันอันนี้สำหรับกลุ่มของนายจ้างผู้ประกอบการต่างๆที่มีแรงงานต่างด้าวมาทำงานด้วยซึ่งล่าสุดครม.เขาผ่อนผันขยายเวลาแรงงานต่างด้าวสี่สัญชาตินะครับเมียนมาลาวกัมพูชาและก็เวียดนามทำงานในไทยได้นะครับโดยครม.เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาเห็นชอบแนวทางการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวหลังสิบสามกุมภาพันธ์หกหกก็คือหลังวันนี้นะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ขยายเวลาให้คนต่างด้าวตามมติครม.เมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยประกอบด้วยแรงงานสี่สัญชาติอย่างที่บอกไปเมียนมาลาวกัมพูชาเวียดนามซึ่งตอนแรกได้รับอนุญาตให้ทำงานถึงวันนี้วันสุดท้ายเนี่ยนะครับสิบสามกุมภาพันธ์เนี่ยให้อยู่ในประเทศไทยได้เป็นกรณีพิเศษเพื่อทำงานถึงสิบห้าพฤษภาคมหกหกนะครับและให้ยกเว้นค่าปรับการอยู่เกินระยะเวลาดังกล่าวซึ่งการขยายระยะเวลานี้เพื่อให้อะไรเพื่อให้พี่น้องแรงงานสามารถเตรียมเอกสารยื่นคำขอต่ออายุใบอนุญาตทำงานให้ถูกต้องตามขั้นตอนที่ครบถ้วนต่อไปแล้วก็เป็นการช่วยเหลือนายจ้างกับสถานประกอบการที่ยังคงต้องการแรงงานในการดำเนินการกิจการในช่วงนี้เนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
โดยที่แรงงานเนี่ยยังคงอยู่ในการกำกับและการบริหารของหน่วยงานรัฐและแรงงานยังคงได้รับการคุ้มครองและสิทธิประโยชน์สวัสดิการตามกฎหมายตามสิทธิที่พึงได้นอกจากนี้ครม.เขามีการมอบให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวเป็นไปด้วยความเรียบร้อยทั้งการประกาศหรือระเบียบที่เกี่ยวข้องปรับปรุงขั้นตอนการขยายประกันสุขภาพให้คนต่างด้าวเนี่ยสามารถซื้อประกันสุขภาพของสาธารณสุขเนี่ยได้อย่างทั่วถึงและสะดวกรวมไปถึงการจัดเก็บอัตลักษณ์ของบุคคลของคนต่างด้าวเป็นต้นด้วยนั่นเองครับ